เซ็นอีกแล้วลงนามอีกแล้วนะครับสำหรับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับที่ล่าสุดเลยครับเซ็นคำสั่งยุบกระทรวงศึกษาธิการเป็นที่เรียบร้อยครับโดยเป็นหนึ่งในคำมั่นสัญญาของเขานะครับที่ให้ไว้ในการหาเสียงเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งเขาเนี่ยระบุนะครับว่ากระทรวงนี้เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับสหรัฐอเมริกาเลยแล้วก็เป็นหน่วยงานที่มีค่าใช้จ่ายสูงแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยไม่คุ้มค่าครับถ้าใครฟังแค่นี้ก็คงจะคิดว่าทรัมป์เนี่ยบ้าหรือเปล่านะครับผมไม่มองเห็นถึงอนาคตของลูกหลานหรือว่าไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษาหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเขามีเหตุผลครับโดยทรัมป์เนี่ยบอกว่าเหตุผลที่เขาเนี่ยต้องยุบกระทรวงนี้ทิ้งเนี่ยเกิดจากที่เขาเห็นมานานแล้วนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้จ่ายเงินด้านการศึกษาเนี่ยเรียกว่ามากกว่าประเทศอื่นๆพอสมควรเลยครับแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่านักเรียนเนี่ยกลับอยู่ในอันดับท้ายๆของรายชื่อในแง่ความสำเร็จของเรียกว่าทั่วโลกนั่นเองครับแต่การสั่งยุบกระทรวงใดก็แล้วแต่ในสหรัฐอเมริกานะครับเขาบอกว่าไม่ได้ทำกันง่ายๆครับเพราะว่ามันจะต้องเจอกับอุปสรรคมากมายด้านกฎหมายนั่นเองครับแบบเดียวกับแผนไล่คนออกจำนวนมากที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้การตัดหน่วยงานของรัฐบาลกลางทิ้งแล้วก็เป้าหมายในการลดการใช้ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเรียกว่าของทรัมป์เนี่ยมันมีอุปสรรคทางกฎหมายเยอะแยะมากมายเชียวครับซึ่งหากไม่สำเร็จนะครับเขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะใช้วิธีเดียวกับที่เขาพยายามที่จะยุบหน่วยงานการช่วยเหลือการพัฒนาระหว่างประเทศหรือว่า ยู เอส เอ ไอ ดี นั่นเองครับซึ่งเป็นการตัดงบประมาณลงไปเรื่อยๆนะครับต่อมาเนี่ยโครงการต่างๆมันก็หยุดชะงักแล้วก็ต้องล้มลงไปนั่นเองครับทรัมป์บอกครับว่าการยุบกระทรวงศึกษาธิการนะครับไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยไม่มองอนาคตลูกหลานครับหรือว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาเพียงแต่ว่ามีความเข้าใจผิดแล้วก็ความเข้าใจคลาดเคลื่อนมากพอสมควรครับเกี่ยวกับการศึกษาในสหรัฐอเมริกาก็คือว่าเข้าใจกันว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีอำนาจควบคุมโรงเรียนในสหรัฐแล้วก็มีอำนาจกำหนดหลักสูตรแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโรงเรียนต่างๆในสหรัฐอเมริกานะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดำเนินการโดยระดับรัฐและก็เขตปกครองท้องถิ่นมากกว่าครับถามว่ากระทรวงศึกษาธิการในสหรัฐแล้วมันมีหน้าที่อะไรครับถ้ามันเป็นเช่นนั้นเขาบอกว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการบริหารและการดูแลเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาครับก็คล้ายๆบ้านเรานั่นเองครับของรัฐบาลกลางนะครับเขาบอกว่าซึ่งหากยุบกระทรวงนี้ไปเนี่ยแล้วจะทำยังไงดีทรัมป์เนี่ยบอกว่าอาจจะโอนย้ายหน้าที่เนี่ยครับในการดูแลเงินกู้เหล่านี้เนี่ยให้ไปอยู่ภายใต้กระทรวงการคลังนั่นเองครับมันก็จะลดการทำงานลดค่าใช้จ่ายไปด้วยนะครับคือมันไม่ซับซ้อนไม่ซ้ำซ้อนกันนั่นเองครับและในปัจจุบันนะครับพบว่าเด็กๆในสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่ที่เข้าเรียนในโรงเรียนของรัฐนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยฟรีครับเรียนฟรีทั้งหมดแล้วก็มันบริหารงานโดยเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นครับเงินทุนเกือบทั้งหมดเนี่ยก็มาจากภาษีของรัฐแล้วก็จากภาษีท้องถิ่นนั่นเองครับและการตัดสินใจเรื่องหลักสูตรต่างๆเนี่ยก็ทำโดยรัฐบาลของรัฐแล้วก็เขตการศึกษานั้นๆครับอาจจะมีรัฐบาลกลางเนี่ยช่วยกำกับดูแลอีกครั้งหนึ่งโดยปัจจุบันนะครับกระทรวงศึกษาธิการของสหรัฐอเมริกานะครับมีพนักงานอยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย คนครับถือว่าเป็นหน่วยงานที่เล็กที่สุดแล้วนะครับในคณะรัฐมนตรีของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเองครับและการใช้งบประมาณของรัฐบาลกลางกับการศึกษาในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีแค่ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำครับซึ่ง ในงานลงคำสั่งนี้ครับวันนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับของสหรัฐอเมริกาคือตอนนี้อเมริกาเนี่ยยี่สิบใช่ไหมครับก็ในวันนี้เนี่ยของไทยเนี่ยเขาก็จะมีการสั่งพักงานพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วนะครับจำนวน สองพันหนึ่งร้อย คนครับก็คือเกือบครึ่งนั่นเองครับจะถูกพักงานแบบไม่มีกำหนดครับแต่ว่าเรื่องเงินเดือนเนี่ยก็ยังจะต้องดูต่อไปนะครับว่าพักงานแล้วยังต้องจ่ายหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไงต่ออันนี้เนี่ยก็เป็นเรียกว่าความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งของทรัมป์นะครับในการลงนามคำสั่งเป็นการยุบกระทรวงศึกษาธิการทิ้งครับแต่เหตุผลของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นอนาคตนะครับไม่เห็นอนาคตของลูกหลานแต่ว่ามันเป็นกระทรวงที่เขาบอกว่ามีค่าใช้จ่ายสูงเกินไปแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยไม่ได้ตามที่ต้องการนั่นเองครับ
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจันหกเจ็ดแปดดอกจันสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True ดีแทคกดดอกจันสามสามหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก